Hello everyone, welcome to English class. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Teacher อูในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ Today we let to talk about jobs and occupations นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของอาชีพนะครับ โอเค let's start. Repeat after me นะครับ พูดตามนะครับ และออกเสียงพร้อมกัน Teacher, teacher ครู Doctor, doctor หมอ Police officer, police officer ตำรวจ Firefighter, firefighter นักดับเพลิง Pilot, pilot นักบิน Chef, chef พ่อครัว Bus driver, bus driver คนขับรถ Scientist, scientist นักวิทยาศาสตร์ Vet, vet สัตวแพทย์ Artist, artist นักวาดภาพ Nurse, nurse พยาบาล Baker, baker คนทำขนม Builder, builder คนก่อสร้าง Judge, judge ผู้พิพากษา Lawyer lawyer ทนายความ Farmer farmer ชาวสวน Butcher butcher คนขายเนื้อ Car mechanic car mechanic ช่างซ่อมรถยนต์ Flight attendant flight attendant พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน Taxi driver taxi driver คนขับรถแท็กซี่ Barber barber ช่างตัดผม Hairdresser hairdresser ช่างตัดผมผู้หญิง Pharmacist pharmacist เภสัชกร Soldier soldier ทหาร Plumber plumber ช่างประปา คำนี้จะไม่ออกเสียงตัว B นะครับ Plumber plumber ช่างประปา Photographer photographer ช่างถ่ายภาพ Reporter reporter นักข่าว Director director ผู้กำกับ Astronaut astronaut นักบินอวกาศ Tour guide Tour guide มัคคุเทศก์ Cashier cashier พนักงานคิดเงิน Postman postman บุรุษไปรษณีย์ โอเค เรามาดู sentence บ้างครับ เรามาดูประโยค หากเราจะถามว่า เขาทำอาชีพอะไร เราจะถามได้ว่าอย่างไร เรามาดูนะครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ What does he do? What does he do? ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเราจะใช้ he นะครับ What does he do? He is a doctor. He is a doctor. เขาเป็นหมอ What does she do? What does she do? ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเราจะใช้ she. What does she do? She is a vet. She is a vet. เขาเป็นสัตวแพทย์ ประโยคต่อมาครับ What does your father do? What does your father do? He is a teacher. He is a teacher. พ่อของเขาทำงานอะไร เขาเป็นคุณครู What does your mother do? What does your mother do? แม่ของเขาทำงานอะไร She is a chef. She is a chef. เขาเป็นแม่ครัว เรามา let's practice. เรามาฝึกกันครับ What does he do? What does he do? He is a pilot. He is a pilot. เขาเป็นนักบิน What does he do? What does he do? เขาทำงานอะไร He is a firefighter. He is a firefighter. เขาเป็นนักดับเพลิง What does he do? What does he do? เขาทำงานอะไร He is a dentist. He is a dentist. เขาเป็นหมอฟัน What does she do? What does she do? เขาผู้หญิงคนนั้นทำงานอะไร She is a nurse. She is a nurse. เขาเป็นพยาบาล What does she do? What does she do? She is a chef. She is a chef. เขาเป็นแม่ครัว What does she do? What does she do? She is a police officer. She is a police officer. เขาเป็นตำรวจ โอเค เรามาดู worksheet กันนะครับ คำถามนะครับ What does he or she do? ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับ เราใช้ว่า What does he do? แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจะเป็น What does she do? เสร็จแล้วตอบนะครับ For example ข้อที่หนึ่งข้อนี้นะครับ She is a จุดจุด He is a จุดจุดข้อนี้คืออะไรครับ She is a singer. He she is a singer. เขาเป็นนักร้องนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ ต่อมาครับ Job and occupations นะครับ ดูครับ direction นะครับ Put the words in the correct order to make a sentence นะครับ ให้นักเรียนเรียงประโยคให้ถูกต้องนะครับ For example มาดูข้อที่หนึ่งครับ ให้มาคำว่า chef a is she นะครับ ให้นักเรียนมาเรียงประโยค ประโยคต้องขึ้นต้นด้วยประธาน ประธานในข้อนี้คือ she นะครับ she ตามด้วย is และตามด้วย a chef ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she is a chef. She is a chef. เขาเป็นแม่ครัวนั่นเองนะครับ ข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ ง่ายมากเลย ถ้านักเรียนนะครับยังไม่เข้าใจครับ กลับไปทบทวนนะครับคำศัพท์ได้นะครับ ทบทวนบ่อยๆนะครับ ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ นักเรียนจะจำได้ Okay, now we let's play the guessing game. เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายคำศัพท์กันนะครับ โอเค พร้อมแล้ว let's go. Okay, the picture one. เดี๋ยว teacher จะเปิดทีละภาพนะครับ เดี๋ยวพอเราลอง guess what นะครับ ทายว่ามันลองเดาดูนะครับว่ามันคือคำศัพท์อะไรนั่นเอง Wow. What is occupation? Do you have a guess? เดาได้หรือเปล่าครับ โอเค ครูเชื่อว่าหลายคนนะครับ เดาถูกนะครับ I will show you. He is a doctor. He is a doctor. อ่าใครตอบถูกครับ เก่งมาก Clap your hand for yourself. เก่งมาก โอเค now อ่า guess what เดาครับ โอเค I will open more นะครับ เดี๋ยวครูเปิดเพิ่มนะครับ อ่า Okay, I will show you. Ah, he is a teacher. He is a teacher. เป็นคุณครูนั่นเองนะครับ โอเค Next. Uh, I will open uh, let. Okay. Ah, guess what? เดาครับ You have a guess. เดาได้หรือเปล่าเอ่ย Okay, I will show you. Ah, she is a police officer. She is a police officer. Very good. Next. Mm. Wow. โอเค เปิดแค่ภาพเดียวรู้แล้วนะครับ I will show you. He is a firefighter. He is a firefighter. นักดับเพลิงนั่นเองนะครับ เก่งมาก ตอบถูกกันหมดเลยแน่เลย Next. อ่า Guess what? เดาครับ What is the occupation? อันนี้คืออาชีพอะไรครับ I will show you. อ่า she is a nurse. She is a nurse. นางพยาบาลนั่นเองนะครับ ใครตอบถูกบ้างเก่งมาก Next. What is occupation? Do you have a guess? เดาได้หรือเปล่า Take a guess. You have five seconds. You have five seconds. Five, four, three, two, one.
อ่า he is a pilot. He is a pilot. เขาเป็นนักบินนั่นเอง โอเค Good job. Very good. Clap your hand for yourself. เก่งมากเลยนะครับ โอเค อย่าลืมทำใบงานนะครับ กลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะครับ เปิดดูหลายๆรอบนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ See you again next time. Goodbye.